สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบันทึกสถิติส่วนตัวนะครับ เพื่อเก็บไว้ท้าทายลูกและแน่นอนขอท้าคนดูทางบ้านด้วย กับการไปให้ถึง แปดหมื่น เมตรให้เร็วที่สุดนะครับ ด้วยตัวคนเดียว แล้ววันนี้พี่มีงบเหลืออยู่เอ่อสิบสามบอลนะ คือสามารถใช้งบเยอะกว่านี้ได้นะครับสำหรับใครที่มีบอลเยอะๆ ขอท้าเลย มาเตรียมตัวกันเลย ปืนนะครับ ปืนอะไรก็ได้หนึ่งกระบอกอ่าใช้ไปทั้งหมดห้าบอลแล้วนะครับ จากนั้นเอ่อโอ้โหเหลือแปดบอลว่ะแปดบอลนี่เราจะต้องซื้อเอ่อถ่านนะครับถ่านถ่านสองเหลืออีกสี่นะอีกสี่บอลที่เหลือเอาเป็นนี่แล้วกันครับน้ำมันตรางูผมรู้คุณก็ใช้ส่วนผ้าพันแผลเออไม่เอาครับมาดังนั้นเราจะเหลืองบสองบอลนะครับผมสองบอลต้องซื้อสักอย่างดิมันเหลือมันเหลืออ่ะเอาเป็นนี่แล้วกันครับถ่านหินเหมือนเดิมไปหมดตัวเหลือศูนย์บอลบอกเลยว่านี่เป็นการไปครั้งแรกนะครับไม่เคยไปมาก่อนจะพยายามทำให้ได้และอาชีพที่เราจะใช้ก็คือนี่ครับเพื่อความรวดเร็วนะพี่จะใช้เป็นเอ่อ conductor นะครับหรือว่าคนขับรถไฟนั่นเองอ่า จะขับรถไฟได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าเลือดจะน้อยลงครึ่งหนึ่งรวมถึงมีถ่านแถมให้สองเม็ดโอเคแล้วตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับความพยายามไปถึง แปดหมื่น เมตรครั้งแรก เดี๋ยวเริ่มจับเวลาเลยนะนี่นาฬิกาอยู่ด้านบนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุยไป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 นาฬิกาเดินแล้วเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องหยิบปืนนะครับหยิบปืนแล้วก็เก็บถ่านเก็บถ่านเก็บถ่านแล้วก็น้ำมันงูนะครับนี่อะไรอ่ะอ๋อถ่านแถมถ่านแถม ไปครับไปครับขายทองนะครับได้เงินมาเจ็ดสิบแน่นอนเราจะไปซื้อถ่านให้หมดจำเป็นมากนะครับกับภารกิจนี้เดินทางไปให้ไวที่สุดอ่ะเราได้ถ่านมาอีกแล้วก็นี่ครับขาดไม่ได้เลยของสำคัญครับเพื่อที่จะมานี่ครับกันกระสุน <laughs> นี่คือ safe zone ตลอดการเดินทางของเราโอเคเขาแปะกันอย่างนี้นะโอ้โหเสียเวลามากเลยครับอ่ะแปะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ถ่านของเรามีทั้งหมดเท่าไหร่อ๋อเรามีทั้งหมดแปดเม็ดนะครับสามเม็ดเดี๋ยวเอาใส่ก่อนเลยหนึ่ง สอง สามไป นาฬิกาจับอยู่นะครับตอนนี้ผ่านไปสองนาทีให้ตายเถอะ มัวแต่ติดแผ่นป้ายข้างหลังเนี่ย ลูกชายพี่บอกว่าการจะไปถึง แปดหมื่น เมตรนั้นมันนานมากๆนะครับและนี่คือที่มาของคลิปนี้โชว์ลูกมาเลยว่าไม่นานภารกิจนี้คือเราจะพยายามลงไปให้น้อยที่สุดนะครับเวลาส่วนใหญ่จะใช้ไปกับการขับรถไฟโอเคข้างหน้ามีคาวบอยเป็นฝูงเลยนะอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน เอาล่ะตอนนี้ผ่านมา สี่พัน กว่าเมตรแล้วนะครับเชื้อเพลิงเรายังครึ่งถังอยู่ภารกิจนี้พี่จะไม่แวะหมู่บ้านใหญ่เลยนะจะแวะแค่เอ่อบ้านที่มันมีถ่านอ่ะคือมันจะมีเหมือนกับว่าที่ขุดถ่านนะครับอยู่ข้างๆบ้านแล้วก็อาจจะมีลงไปหารายได้เสริมบ้างเล็กน้อยไม่ว่าจะทำได้กี่นาทีนะครับคลิปนี้พี่จะเอาไปท้าทายลูกพี่อีกทีหนึ่งรวมถึงคนดูทางบ้านด้วยนะครับใครเร็วกว่าคลิปนี้ก็บอกพี่ได้โอ้ด้านหลังนี่ซอมบี้เป็นฝูงเลยนะแต่เราจะไม่แวะนะครับอย่างที่บอก เอาละแล้วตอนนี้เราก็มาถึง หมื่น เมตรแรกอย่างรวดเร็วนะครับทีนี้เราก็คำนวณได้แล้วครับ แปดหมื่น เมตรน่าจะใช้เวลาไปประมาณเอ่อเท่าไหร่วะ อุ้ยข้างหน้ามีคาวบอยคาวบอยคาวบอยชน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 เอ อแล้วเราจอดครับชนและจอดอุ้ยอ้าวมันไม่ตายนี่หว่าเหลืออีกสองงั้นไปต่อเลย และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบังเกอร์ที่สองแล้วนะครับ สองหมื่น เมตรครับผมแต่เราก็ไม่แวะนะครับไปกันต่อ โอ้โหฟ้าผ่าน่ากลัวมากนี่ถ้าเกิดเราอยู่ในรถไฟเราสามารถโดนฟ้าผ่าได้ไหมเนี่ยอยากแวะเหมือนกันนะรอกลางวันแล้วกันเพราะว่าถ่านหินเราใกล้หมดแล้วครับเหลือเม็ดเดียวด้านหลัง อุ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยเลือดเหลือแบบส้มเลยอะส้มอ่ะเช้าแล้วครับตอนนี้โอ้และเหมือนเราจะเจอเหมืองถ่านด้านข้างนู้นนะครับเราต้องลงนะเราต้องลงโอเคการลงมาครั้งนี้นะครับเราจะได้ทั้งซอมบี้แล้วก็ถ่านก็หวังว่าจะเพียงพอนะครับ เก็บซอมบี้ไปด้วยเมื่อกี้ใช้กระสุนปืนยิงซอมบี้ไปเหลืออยู่สี่นัดโอ้โหทำไงดีเนี่ยข้างในมีกี่ตัววะน่าจะมีตัวเดียวนะครับเออตัวเดียวก็ไหวอยู่นะเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนอันนี้ก็เก็บไปนะครับโอเคไปได้ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับทำไมมันใช้เวลานานจังเลย โอเคครับเอาซอมบี้มาเติมเชื้อเพลิงนะครับและไปกันต่อถ่านที่เราได้เมื่อกี้น่าจะไปได้อีกประมาณ สองหมื่น เมตรนะผ่านไปสิบกว่านาทีแล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะไปให้เร็วที่สุดนะครับแต่ตอนนี้เริ่มช้าละ โอ้นั่นมันม้าสีขาวนี่ไม่ใช่ยูนิคอร์นใช่ไหมรีบอร์นบอกว่ายูนิคอร์นสามารถขายได้แพงมากนะครับเดี๋ยวเราจะแวะอีกทีก็ประมาณ สี่หมื่น เมตรเลยนะมีโรงไฟฟ้าด้วยน่าเสียดายที่เรารีบมากไม่แวะครับเราจะไปให้เร็วที่สุด สามหมื่น แล้วก็ไม่แวะนะครับเหลืออีก ห้าหมื่น เมตรเท่านั้นเป้าหมายของเราตอนนี้ผ่านไปสิบสองนาทีครับเดี๋ยวหมู่บ้านข้างหน้าเราอาจจะต้องหาเงินซื้อกระสุนปืนสักหน่อยเอาไว้ป้องกันตัวหรือไม่ก็น้ำมันงูนะครับเพราะว่าเราใช้เล่นไปเมื่อกี้จริงๆก็อยากได้ชุดเกราะด้วยแต่ว่าไม่มีตังค์เราจะหาเงินได้จากไหนล่ะโอ้กลางคืนแล้วกลางคืนแล้วจะ สี่หมื่น เมตรแล้วด้วยนะครับพี่คิดไอเดียในการหาเงินออกแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในหมู่บ้านข้างหน้าไม่ใช่สิ safe zone ข้างหน้านะครับแล้วเราจะเก็บศพซอมบี้แถวนั้นขายศพที่ป้อมปืนยิงไว้นะน่าจะได้หลายบาท อ่านี่ไงครับตามแผนเราเราจะเก็บไปขายเป็นคืนแวมไพร์ด้วยนะเราจะใช้ประโยชน์จากบังเกอร์ข้างบนนะครับช่วยจัดการแวมไพร์พวกนี้น่าจะตัวละสิบห้าบาทนี่แหละ โอเค ส่วนในกระเป๋าเราก็จะมีแต่พวกเชื้อเพลิงนะครับซอมบี้กับถ่านโอเคเก็บแค่นี้แล้วกันครับแค่นี้พอเก็บเยอะเดี๋ยวมันจะรวยและมันจะเสียเวลานะครับ เอาละเช้าแล้วเช้าแล้วคือบางทีเราก็ต้องเสียเวลากันนิดนึงนะเสียเวลาที่จะเตรียมเงินเตรียมเชื้อเพลิงสักหน่อยไม่มีศพให้เก็บแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วนะครับเอาละถ้างั้นก็ไปซื้อถ่านกันโอ้ขอซื้อกระสุนปืนนิดนึงแล้วกันนะสิบห้าบาทเอาใส่ปืนรีวอลเวอร์ของเรานะครับและเหลือเก้าสิบบาทเอ้าทำไมไม่มีถ่านขายอ่ะเนี่ย ถ่านไม่ขายหรอที่หมู่บ้านอ้าวทำไงเนี่ยอ่ะน้ำมันงูก่อนละกันติดตัวไว้อุ่นใจกว่าสองอันเลยโอ้ไปครับไปครับเราเสียเวลาเยอะมากกับการเตรียมตัวที่หมู่บ้านนี้ตอนนี้ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีโอ้สิบแปดแล้วครับสิบแปดนาทีนะเรามาถึง สี่หมื่น เมตรหรือว่าครึ่งทางได้แล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดเตรียมตัวมาดีกว่านี้นี่น่าจะประหยัดเวลาได้มากกว่านะครับระหว่างทางเราก็พยายามมองนู่นมองนี่นะครับเผื่อเจอจุดฟาร์มดีๆนะครับผม อ่าตอนนี้เหมือนจะมาถึง safe zone ที่ห้าแล้วนะครับ ห้าหมื่น เมตรขอแวะดูหน่อยว่ามีถ่านขายหรือเปล่าก้อนหนึ่งก็ยังดีอ๋อโอเคถือว่าโชคดีมีถ่านขายได้มาก้อนหนึ่งครับมีอานม้ากับระเบิดขวดด้วยแต่นั่นไม่ใช่ประเด็น โอเคใส่เข้าไปและเดินทางกันต่อส่วนถ่านที่อยู่หลังรถเราหนึ่งเม็ดนั้นพี่เก็บไว้สำรองนะครับสำรองกรณีที่ฉุกเฉินนะครับเราจะหยิบมาใช้แล้วตอนนี้ได้ achievement มาแล้วเดินทาง ห้าหมื่น กิโลนะครับและนี่เป็นครั้งแรกครับอย่างที่บอกพี่ไม่เคยมาไกลขนาดนี้เลย นั่นมันอะไรวะน่ะค่ายโจรเหรอมีป้อมปืนด้วยน่ากลัวจัดและนี่ก็เป็นเอ่อฝูงคาวบอยนะครับอย่ายิงนะ อย่า อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นที่ถ่านเราจะหมด <laughs> เฮ้ยไม่มีถ่านแล้วเหรออู้แล้วนี่กลางคืนแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยจอดจอดจอดก่อนครับโอ้โหกลางคืนด้วยอ่ะแต่คืนนี้คงไม่อันตรายเท่าไหร่มีเหมืองถ่านอยู่ตรงนู้นนะครับซึ่งสำคัญมากที่เราจะต้องลงไปคืนนี้คงไม่อันตรายนะแวมไพร์ไม่มีนะซอมบี้โอ้ย โอเคกำลังจะบอกเลยว่าซอมบี้มีไหมมีหนึ่งตัวนะครับมาจากไหนก็ไม่รู้อุ้ย โอเคเก็บทุกอย่างนะครับเก็บซอมบี้ทุกตัวโอเคครับตอนนี้เราตัดมาตอนเช้าเลยเพราะว่าเมื่อคืนพี่แอบซอมบี้ทั้งคืนเนื่องจากว่ากระสุนปืนจะหมดแล้วเสียดายซอมบี้ สี่ห้า ตัวนี้มากเลยอะอยากเก็บไปแบบไปเผาอะทำไงดีงั้นเดี๋ยวกองถ่านไว้ตรงนี้ก่อนนะครับขอเก็บซอมบี้ก่อนโอ้เยอะมากเยอะมากยิงจนกระสุนปืนหมดอะ โอ้โหนี่ครับใส่ซอมบี้เข้าไปครับใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป เผาให้หมดครับ เรียบร้อยได้มาเยอะอยู่กลับไปเอาถ่านเราแล้วก็นี่ครับอย่าลืมเอาไปด้วยพี่จะเอาไปปิดหน้าต่างนะครับเพื่อกันคาวบอยยิงหัวไม่รู้ว่าแผ่นนี้มันกันได้หรือเปล่านะติดติดไปก่อนโอเคติดตรงนี้นะครับ <laughs> น่าจะกันได้แหละติดขนาดนี้ไปไปกันต่อเสียเวลามากเลยกับการหาเชื้อเพลิง เราใช้เวลาไปแล้วยี่สิบแปดนาทีนะครับโอ้โหสงสัยว่าการมาครั้งแรกน่าจะใช้เวลาเยอะนะไม่มีประสบการณ์เลยนะครับมีใครไวกว่านี้อีกไหมเอามาขิงกันได้นะครับคอมเมนต์ได้เลยและตอนนี้เรามาถึงเอ่อหกหมื่นแล้วนะครับหกหมื่นแน่นอนว่าไม่แวะครับขนเชื้อเพลิงมาเพียบแล้วก็เงินบอลที่ใช้ในตอนต้นคลิปเนี่ยพี่ฟาร์มมาเองเลยนะไม่ได้เติมนะครับเก็บเงินแดงมามันเลยได้มาเป็นเงินบอลแบบนั้นถ้าเกิดว่าเติมสักหน่อยนี่น่าจะมีถ่านมาเยอะครับโดยที่ไม่ต้องแวะขับยาวๆแต่แบบนั้นเดี๋ยวมันจะเอาไปขิงลูกไม่ได้ครับเดี๋ยวลูกจะล้อว่าเติมเงิน โอ้แล้วหมู่บ้านตรงนี้น่าแวะไหมเนี่ยไม่ไม่น่าเนาะเพราะว่าอาวุธเราไม่มีนะครับแถมสู้ก็ไม่เก่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้น่าแวะมากอุ้ยแต่มันมืดแล้วว่าโอ้ไม่แวะแล้วกันครับการแวะตอนกลางคืนนี่เสียเวลามากเลยแถมกระสุนปืนเราหมดแล้วอ่ะโอ้เสียดายจังทำไมไม่มาเจอตอนกลางวันวะเหมืองถ่านและค่ำคืนนี้มีฟ้าผ่านะครับระวังให้ดีสายฟ้าจ้องจะเล่นคุณกลางคืนอย่างที่บอกครับไม่แวะครับไม่แวะในกระเป๋าเรามีถ่านอยู่ห้าเม็ดเลยนะครับหมดปุ๊บใส่ปั๊บและตอนนี้เราเดินทางมาถึง เจ็ดหมื่น เมตรได้แล้วครับแน่นอนว่าไม่แวะครับรีบรีบมากโอ้โหนี่ไง achievement เจ็ดหมื่น เมตรครั้งแรกครั้งแรกคนเดียวด้วยไอ้ลูกชายนี่เดี๋ยวเก็บคลิปไว้ขิงลูกแน่นอนครับคลิปนี้แต่เชื่อว่าน่าจะมีคนไวกว่านี้นะแบบคนเตรียมตัวมาดีๆอ่ะและตอนนี้ก็เช้าแล้วครับเช้าแล้ว แต่จริงๆฐานเราที่มีตอนนี้ในกระเป๋าสองก้อนแล้วครับแล้วก็หลังรถอีกหนึ่งก้อนรวมเป็นสามน่าจะไปถึง แปดหมื่น นะโดยไม่ต้องแวะน่าจะใช่นะครับถ้าการคำนวณของด็อกเตอร์คนนี้ไม่ผิดพลาดถึง แปดหมื่น แน่นอนไม่แวะอะไรแล้วครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเจอคาวบอยอยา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 อย่าโดนอย่าโดนโอ้โหสวยแผ่นป้ายนี้ใช้ได้ดีครับ <laughs> save ชีวิตเราไว้ และตอนนี้ใช่ไหม แปดหมื่น เมตรใช่ไหมอุ้ยอันนี้ แปดหมื่น เมตรแน่นอนครับ โอ้โหคาวบอยยิงยิงลงมา เออ เอา <laughs> ขออนุญาตชุบนะครับขออนุญาตชุบเลย โอเคชุบเสร็จแล้วรีบไปเปิดสะพานใช่ไหม เปิดสะพาน หมุน หมุนวงล้อหมุนวงล้อแล้วโดนยิงหลบหลังรถไฟ อีกสามนาทีครับจะเป็นการผ่านเกมนี้ครั้งแรกของพี่อุ้ยข้างบนมีป้อมปืนด้วยเหรอเนี่ยฮะโชคดีที่เขาไม่เห็นเรานะแล้วก็ตรงนู้นเหมือนจะมีฝูงคาวบอยมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราหลบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอย่าออกไปอย่าออกไป โอ้โอ้มีการปีนขึ้นมามีการปีนขึ้นมาเอื้อ ไม่ได้แล้วครับเราจะหลบอยู่ตรงรถไฟไม่ได้แล้วเคยเห็นใน TikTok นะครับเขาโดดลงมาตรงนี้อ่ะนี่นะครับแล้วก็ ไปแอบซอกนี้ <laughs> นี่เคล็ดลับแห่งความสำเร็จรอนะครับอีกสองนาทีเราจะสามารถหลบหนีได้คลิปนี้เราใช้เวลาไปสามสิบหกนาทีนะครับนี่นาฬิกาจับอยู่สามสิบหกนาทีละอีกแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวิเราจะได้คลิปไปขิงลูกสักทีเอ้ยว่าแต่น้ำนี่มันโอ้โหน้ำปลอมมะเนี่ยน้ำปลอมใช่ไหมซอมบี้เดินอยู่ข้างล่างได้ไงอ่ะหมูนี่ถ้าผ้าตกลงไปศพไม่สวยครับแถมขึ้นไม่ได้ อดทนรอครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ สวัสดีครับพี่อย่ายิงนะครับ <laughs> ลงมาทำไมเนี่ยการจะผ่าน แปดหมื่น เมตรมันต้องเจอกับอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมน้องๆใครผ่าน แปดหมื่น เมตรแล้วคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนต้องเจอภาพนี้แน่เลยคาวบอยเอาปืนจ่อเรา และอีกยี่สิบหกวินาทีครับทนไว้เราปลอดภัยอยู่ตอนนี้เว้นแต่ว่าจะเกิดค่ำคืนแวมไพร์นะครับแล้วแวมไพร์มันหายตัวมาตุ๋ยเราข้างหลังแต่น่าจะยากนะคงไม่หรอกมั้งพระอาทิตย์ตกดินครับมาลุ้นเอาว่าเออ โอ้โห ค่ำคืนแห่งแวมไพร์แต่ไม่เป็นไรครับเราผ่านแล้ว โอ้โห หลบหนีสำเร็จนะครับระยะทางสิ้นสุด แปดหมื่น เมตรและนี่คือการผ่านครั้งแรกของเรา เราใช้เวลาไปทั้งหมดสามสิบแปดนาทีนะครับกับการผ่านคนเดียวครั้งแรกด้วยอาชีพคนขับรถไฟคือพี่คิดว่าอาชีพนี้น่าจะไปได้ไวสุดแล้วนะว่าแต่ทำไมเรามีสี่สิบห้าบอลน่ะมาจากไหนเนี่ยหรือว่าเป็นรางวัลสำหรับ แปดหมื่น เมตรครั้งแรกโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะ happy รวมถึงตัวพี่ด้วยเพราะว่านี่คือการผ่านครั้งแรกแล้วจะเก็บคลิปไปขิงลูกกับการทำเวลาสามสิบแปดนาทีสำหรับใครที่ชอบแบบนี้ก็กดไลค์มาเยอะครับเจอกันใหม่ดูไว้ไอ้ลูกชายสามสิบแปดนาทีครับลูกขอท้าเลยใครไวกว่านี้จัดมา